นี่เด้อครับมาเบิงสามหุนยี่สิบเส้นอัดไม่แรงเนาะ ลองสูตรหางไม้เด้อครับ ไฟหน่อย เดี๋ยวพึ่งเด้อ
ไม่แพ้
นี่ครับตอนแรกจุดทางนี้เนาะเมฆมันหลายครับเลยง่ายมาทางนี้
เอาไป
เอาไปครับ
สามสองหนึ่งไป โอ้เผาดีจัง
เข้าบ้านนั่น
เบาเบาเบา
เอา
เบาแล้ว
โอ้หัวสักเหรอ
หัวสักจังไดอันนะหัวสักจังได
หัวขาดแล้ว
โอ้ยหัวขาดโอ
หัวขาด้
ย
เสียหาง
กำลังเมียบเลย
เมียบอยู่
ลงมาอยู่
โอ้หัวขาดเด้อครับ โอ้ยบ่ได้เอาลวดมัดเนาะ ใช่ล่ะ
เท่ละ โอ้ลงมาหัวเมียขาวๆนี่เสียกเหรอ
เลยแล้วหัก ไก่ทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อยู่นี่อยู่
ห่างก้อนเมฆอีกแล้วบ้างนี่
เอาบังต่อไปมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน ห่วยบังไฟ
ไม่ตกแล้วนะปั่น
หาวันหาเทียมเห็น
หางนี้ยังบ่ลงดอกตั้งหัวตกแล้ว <laughs> หางนี้ยังบ่ลง
กูแล้วแนมเบิ่งอยู่
นี่ครับ
นะ
หัวมันขาด
มันขาดเนาะฝ่ามันแยงครับ
เผาหรือหัวมันขาด
กินเราต้องเดินแยก
พอเราหัวขาดไปเลยนะครับ
โอ้มือสูนี่บ่ได้วะมันขึ้นเป็นอันนี้วะ
เอาเยียบ
วะ
นี่แหละครับเดี๋ยวน่าจะลงแล้วล่ะครับ
ตัดเลย
ครับ
นาทีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบังนี่เลยครับนี่ต่อบังนี่เนาะนี่
เมียบ้าบ่นี่เป็นได
บังเมื่อกี้มันก็เมียบเด็กเข้าครับแต่ว่าหัวมันขาดลงมันก็เฝ้าไป
เฮ้ยมันจุงไว้นี่เด้อ
เออ
ฟัง
ขาดก็ตัดเลยแล้ว
บ่มันหัวมันขาดเลยเสียแต่ตัวอยู่หางมันเดียวอยู่
เมียบ้าบ่นี่เมียเป็นไงบ้าบ่นี่เป็นไดไงได้บ่
แม่นตัวอยู่ <laughs> เมียบอยู่
เป็นไดเมียบ้าบ่นี่
บะเมียบคักๆแล้วบังเนี่ย <laughs> เมียบอยู่บังเนี่ย เดี๋ยวนะครับเอา
มาเบิ่งครับ บัง ที่สี่ของเฮาครับมื้อนี้สามหุนคือโก สิบแปดเส้นบ่แม่นว่าบังนี่
สิบสิบเจ็ด
สิบเจ็ดเส้น อัดไม่แรงครับ
โอ้ยหิวเหล้าเด้ โอ้ย
อยากนอนเลย
อยากกินขนม
นะครับ
ไม่รู้ว่าอยากกินจริง
ต่อไป แม่แม่ อยากกินขนม
แม่นเป็นหยังมาสู่
กี่มันเข้าบ้านพุ่น
ตัวสิหัวไปเนียง
ช่วงช่วงไปไปคือจังมันนั่น
บักได้
บ่มีแห้งนี่เนาะเมื่อกี้เนาะ
แม่นมันผ่อน
ให้ตัวซุ่มขี่อยู่น้ำขางปลามัน
มือป้องมาหูมันหน่อยไว้ส่งไป
ขี่อยู่ดีโต๊ะหัวปุ๊กอึ อ้าวบางนี่ครับขอเอิญชื่อบางอย่างนะครับเนาะขอแนะนำนิดนึง
ได้บ่ บ่บ่บอก
อ๋อ
ค่ายคนสูง
ค่ายนี่
ล่อผัว
หุ่นได้แบบ
บ่บอก ค่ายบ่บอกนะครับผมชื่อค่ายของเขาค่ายบ่บอก
ใช่
บ่บอก
หุ่นได้แบบ
บ่บอก
พร้อมไหมอ๋องเดี๋ยวต่อก่อน
น้ำหลอกกัน เอา
เดี๋ยวเลย
กูเล่นเป็นไรแล้วล่ะเป็นอำนาจคือแสงไม่จริงๆ
บ่เสียมึงหรอกกูอยากมึงรอสี่กูเขาว่าเลย
หยังวะ
มึงใช้
หายเสย
ตกปลาในกระป๋องมันมีที่ไหน
มันน้อยบ่น้อยโพดติ
ปลาเปิมที่ไหน
เลยบ่เห็น
ได้หรือเปล่า
หน่อยพุ่น
ได้ไหมป่า
ได้หรือเปล่า
บอกว่าซื้อกระดาษเหลี่ยมมาติดไว้ที่แรก
บอยมาได้ไหมป่า ป้าเปิดไปที่ไหนตกปลาในกระป๋อง
แม่นมันจะเห็นเห็นง่ายกว่าเก่าแม่นบ่
เออมันเหลี่ยมเนาะมันถึกแดด
บ้าหรือเปล่า
เดี๋ยวผมจะเป็นแบบโอ้เจ็บกิน
มึงผ่าไฟแดงให้ตำรวจ
พร้อมมอง
อืม
จับกูเหรอ
จะไม่ได้มันเอาเดี๋ยว
ไฟแดง ไฟเขียว
ครับผมเดี๋ยวนะครับ
ไฟแดง
จุดตั้งเก่านี่แหละครับ
เอาความไปสาม
เอาบางนี่ครับหนึ่งสองไป
สองหนึ่งไป
แม่โอ้โหทางเขาพระอาทิตย์
โอ้ โอ้แห้งปวด
โอ้มันคือทางไปพูน
แม่งเอ้ยไปพระอาทิตย์ตัวหรือวะ
พระอาทิตย์ดับแล้ว
เดี๋ยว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 หาก่อนโอ้มันคือทางออกไปพูนว่ะหาเนี่ยหาเนี่ยโอ้ยสิหายทุกบังพุ่นติเดียวนี่
บอกว่าตัวอื่นเครื่องบินเนี่ยเอาปีกมันไปสกิดลงจากก้อนเมฆ
เดี๋ยวเด้อครับหาก่อน
ข้าวก้อนเมฆนี่นะ
หางบ่ได้หยอดกาวนะครับ มันก็เลยใส่ๆโอ้อุตส่าห์เร่งไปทางพุ่นแล้วเนาะครับ ยังไปทางนี้อยู่เนาะยังบ่ลงนี่คือแถวเมฆนี่ล่ะ
ไปเดินทางกันดอกเกี้ยน
โอ้ยังวะบ่เห็นจักบังครับอิหยังวะ
ที่กว่าดอกไว้แห้งขวดไว้แห้งขวดเพื่อนเพราะว่า
อย่างพอเนาะครับ จบแค่นี้นะครับ